เราต่างรู้กันนะครับว่าการดื่มน้ำอัดลมไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ด้วยแล้วเนี่ย การดื่มน้ำอัดลมเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งต้องห้ามชนิดที่ห้ามแตะกันเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วการเลิกดื่มน้ำอัดลมนะครับไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนไม่ต้องดื่มน้ำอัดลมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่บางคนก็อดไม่ได้ที่จะหยิบขึ้นมาดื่มตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ อะไรที่ทำให้เราติดน้ำอัดลมได้ขนาดนั้นนะครับ ตามที่แกรี่เวนผู้อำนวยการหลักสูตรระดับปริญญาตรีด้านประสาทวิทยาที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐโอไฮโอ และเป็นผู้เขียนหนังสือ Your Brain on Food กล่าวว่ามันอยู่ที่การออกแบบเครื่องดื่มนะครับน้ำอัดลมยี่ห้อโปรดของคุณได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมด้วย ปริมาณสารให้ความหวาน คาเฟอีน คาร์บอเนตในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้คุณอยากคว้าและดื่มอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีปัจจัยแฝงที่ซ่อนอยู่ดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องปัจจัยน้ำตาล หากเราพิจารณาตามข้อเท็จจริงนะครับ ที่ว่าโคคาโคล่ากระป๋องหนึ่งเนี่ยขนาด 12 ออนซ์ มีน้ำตาลมากถึง 39 กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับ ประมาณ 10 ช้อนชา และมากกว่าที่เราควรบริโภคใน 1 วัน ความหวานระดับนี้นะครับ กระตุ้นให้เรารู้สึกถึงการได้รับรางวัลในสมอง เหมือนกับยาเสพติด ปริมาณน้ำตาลในระดับนี้นะครับ ได้กระตุ้นการปล่อยสารเคมีประเภทโดพามีนในสมองนะครับ และด้วยเหตุนี้เนี่ยเราจึงรู้สึกอิ่มเอิบใจนะครับ น้ำตาลในเครื่องดื่มเนี่ยจะทำให้สมองเราแกว่งไปแกว่งมานะครับ เราจะได้รับโดพามีนตอบแทนนะครับ ที่เราได้ น้ำตาลในระดับนี้นะครับ จากนั้นผลของโดพามีนเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้สมองของเราเนี่ยต้องการมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อันที่จริงแล้วนะครับมีบทความหนึ่งนะครับที่ระบุว่า น้ำตาลเนี่ยสามารถกระตุ้นการรู้สึกการได้รับรางวัลและน่าดึงดูดยิ่งกว่าโคเคนด้วยซ้ำนะครับและดูน่ากลัวนะครับ แต่การสนองความต้องการน้ำตาลที่มากขึ้นเนี่ยนำไปสู่ความอยากที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะรู้สึกอยากดื่มมากขึ้นไปกว่าเดิมมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ด้วยความหวานที่ต้องการมากขึ้นด้วย เรื่องถัดมาคือคาเฟอีนนะครับ น้ำตาลไม่ใช่ส่วนผสมเพียงอย่างเดียวที่มีคุณสมบัติที่ทำให้เราเสพติดน้ำอัดลม นอกจากนี้ยังมีคาเฟอีนซึ่งเป็นตัวกระตุ้น สมองของเราต้องการสิ่งที่สามารถกระตุ้นมันได้นะครับ คาเฟอีนไม่เพียงแต่เร่งความคิดของเราเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถเฉพาะในการเร่งการรับรู้ การได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับโดพามีนอีกด้วย คาเฟอีนเป็นหนึ่งในสารกระตุ้นที่มีการบริโภคมากที่สุดในโลกนะครับ และมันมีคุณสมบัติการเสพติดในตัว น้ำตาลในปริมาณที่สูงผสมกับคาเฟอีนให้ความรู้สึกที่ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถกระตุ้นให้เราดื่มได้มากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อดื่มเป็นประจำแล้วเนี่ยผู้คนมักจะเริ่มพึ่งพาคาเฟอีนเพื่อเพิ่มสมาธิ ความตื่นตัวและพลังงาน เราอาจรู้สึกต้องพึ่งน้ำอัดลมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ และหากเลิกไปเนี่ย เราอาจจะรู้สึกปวดหัวและสมาธิไม่ดีในช่วงแรกได้นะครับ ถัดมาคือฟองเล็กๆในน้ำอัดลมนะครับ ยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญที่ทำให้เราติดน้ำอัดลมนะครับ นั่นคือฟองเล็กๆในน้ำอัดลม ซึ่งมีความเป็นกรดเล็กน้อย เมื่อรวมกับน้ำตาลจะยิ่งเพิ่มความรู้สึกการรับรู้ การได้รับรางวัลให้กับสมองได้เป็นอย่างดี ทำให้เรากระหายมากยิ่งขึ้น แล้วทีนี้ถ้าไม่มีน้ำตาลในน้ำอัดลมนะครับ เราจะติดน้ำอัดลมอยู่หรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการทำน้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลที่มีป้ายติดประเภทว่า no sugar หรือ diet แต่การรับรู้ของสมองเราก็ยังรับรู้ถึงรางวัลกับจากความหวานเทียมที่ได้จากสารให้ความหวานอยู่ดีนะครับ สิ่งนี้ยังกระตุ้นให้เรารู้สึกอยากดื่มน้ำอัดลมมากขึ้นอยู่ดี เรื่องสุดท้ายนะครับคือเคล็ดลับการสร้างนิสัยที่ซ่อนอยู่อย่างแยบยลนะครับ วงจรการสร้างนิสัยจะเกิดจากสิ่งกระตุ้น กิจวัตร รางวัลและความโหยหารางวัลนะครับ เป็นวงจรที่สร้างนิสัยการดื่มน้ำอัดลมอย่างไม่หยุดยั้ง เริ่มจากสิ่งกระตุ้นนะครับคือเสียงซู่ของน้ำอัดลม ฟองเล็กๆจากกรดคาร์บอนิก กิจวัตรจากการดื่มในช่วงเวลาขณะกินข้าวหรือหลังอาหาร หรือแม้แต่ว่าตอนเราเหนื่อยๆนะครับ รางวัลก็คือความหวานที่พอดี ประกอบกับความซาบซ่าที่ได้จากการลิ้มรสและสมองที่รับรู้ได้อย่างง่ายดาย สิ่งเหล่านี้ทำให้เราโหยหาความรู้สึกที่เคยสัมผัส มันจึงยากนะครับที่จะเลิกนิสัยดังกล่าวนี้ได้นะ กลวิธีอีกอย่างหนึ่งของผู้ผลิตก็คือการใส่คำว่าไดเอทนะครับ ยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่ต้องผิดมากนะครับ หากดื่มมันสักนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกเหมือนว่าเราได้แฮกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความอร่อยเนี่ยก็มาพร้อมกับความเสี่ยงด้วย หากเราดื่มน้ำอัดลมเดือนหนึ่งสัก 2-3 ครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนติดน้ำอัดลมนะครับ ชนิดที่ต้องดื่มอย่างน้อยวันละ 1-2 กระป๋องเนี่ย เราอาจจะกำลังอยู่ในภาวะการเสี่ยงของโรคอ้วนนะครับ โรคหัวใจแล้วก็เบาหวานเพศ2ก็เป็นได้นะครับ ปัจจัยหลายอย่างที่สร้างนิสัยได้ง่ายมากของน้ำอัดลมนะครับ พร้อมกับการโหมโฆษณา และกลไกทางการตลาดที่ทำให้คนดื่มสัมผัสถึงความเท่ โดดเด่น สไตล์ American culture นะครับ อย่างโคคาโคล่าเนี่ย ยิ่งทำให้เราหนีห่างจากเครื่องดื่มประเภทนี้ได้ยากมากขึ้นนะครับ